บ้านเลขที่ 130 บ้านวินเซอร์ ตั้งอยู่ถนนเทศบาล 1 ซอยกุฎีจีน 4 แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี บ้านวินเซอร์เป็นมรดกตกทอดของตระกูลวินเซอร์ ซึ่งเป็นตระกูลที่มีบทบาทสำคัญทางด้านการค้าและศาสนาของกรุงรัตนโกสินทร์ เจ้าของบ้านหลังนี้คือนางสมบุญวินเซอร์ บุตรสาวเจ้าของโรงสีในคลองบางหลวง ซึ่งได้สมรสกับนายหลุยส์วินเซอร์ บุตรชายของนายกาเนียวินเซอร์ กัปตันเรือชาวอังกฤษ และได้มาตั้งรกรากอยู่ในชุมชนกุฎีจีน บนที่ดินของโบสถ์ซานตาครูซที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สำหรับกัปตันกาเนียวินเซอร์เป็นคนแรกที่มีเรือกลไฟเดินทางค้าขายระหว่างกรุงเทพสิงคโปร์ และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนสมุทรโคจร หรือขุนจำนงดิษการ จากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมทั้งได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นล่ามของราชทูตสยามที่ออกไปทำหนังสือสัญญาทางพระราชไมตรีกับฝรั่งเศส อีกทั้งยังเป็นผู้ก่อตั้งกิจการห้างวินเซอร์หรือห้างสี่ตาที่ถนนเจริญกรุง ตระกูลวินเซอร์เป็นตระกูลคหบดีที่ร่ำรวย แล้วยังเป็นตระกูลที่มีบทบาทสำคัญในชุมชนโดยเฉพาะในด้านศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการบูรณะโบสถ์ซานตาครูซ หลังจากที่เสียหายจากไฟไหม้ครั้งใหญ่ ซึ่งตระกูลวินเซอร์ได้ร่วมบริจาคเงินสนับสนุนในการสร้างโบสถ์หลังใหม่นี้ รวมทั้งได้ถวายธรรมาสน์ที่ฐานสลักคำว่า Windsor Family และยังถวายระฆังตีบอกเวลา ข้างระฆังสลักชื่อสมบุญหลุยส์วินเซอร์ บ้านวินเซอร์ยังคงคุณค่ายิ่งในด้านศิลปวัฒนธรรม ด้วยรูปแบบทางสถาปัตยกรรมของเรือนแบบขนมปังขิง หรือเรือนมะนิลา อันเป็นรูปแบบของอาคารที่มีการตกแต่งประดับประดาด้วยไม้ฉลุเป็นลวดลาย ตามบริเวณหน้าจั่วช่องระบายอากาศตอนบนของผนังและเหนือประตูหน้าต่าง ลูกกรงระเบียง และรอบชายคา อันเป็นที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 5 ภายในบ้านวินเซอร์ประดับตกแต่งด้วยประตูบานเฟี้ยมแกะเป็นลวดลายนกยูง ซึ่งปรากฏร่องรอยกระสุนจากเหตุการณ์กบฏแมนฮัตตัน เสาไม้แกะสลักลวดลายดอกไม้ประดับหัวเสา ช่องลมแกะสลักไม้ฉลุ หน้าต่างเป็นหน้าต่างไม้เปิดคู่รูปฟักไม้บานเกล็ดแบ่งเป็นสองตอน ตอนล่างเป็นบานกระทุ้งขอสับ กำแพงบ้านเป็นกำแพงอิฐเก่าแก่ ซุ้มประตูมีลวดลายรูปปั้นประดับหน้าจั่วสวยงาม บ้านหลังนี้โดดเด่นด้วยลายขนมปังขิง ภายนอกประดับตกแต่งตามตำแหน่งหน้าจั่วชายคาโดยรอบ กันสาดหน้าต่างด้านข้างของตัวบ้าน แผงกันแดดเหนือทางเข้าตัวบ้าน เฉพาะด้านหน้า ราวลูกกรงระเบียงชั้นบนแบบซ้อนผนังบ้าน ไปจนถึงส่วนที่ตกแต่งเป็นพิเศษคือประดับลายไม้ฉลุซ้อนอยู่บนผนังจริงอีกหนึ่งชั้น ซึ่งแต่ละลวดลายคั่นด้วยไม้กลึงขนาดใหญ่เป็นระยะ ชั้นล่างมีระเบียงไม้ฉลุบริเวณสวนมุข คั่นกลางด้วยประตูเตี้ยที่ฉลุลวดลายเต็มพื้นที่ ด้วยคุณค่าและความสำคัญของบ้านวินด์เซอร์ รวมทั้งความเร่งด่วนของปัญหา เจ้าของบ้านคนปัจจุบันทายาทตระกูลวินด์เซอร์ ได้แสดงเจตนารมณ์ให้มีการอนุรักษ์และฟื้นฟูบ้านวินด์เซอร์ไปสู่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นย่านกุฎีจีน เพื่อเป็นหลักฐานทางโบราณคดีและแหล่งเรียนรู้สาธารณะ เรือนไทยหลังนี้ตั้งอยู่บนที่ดินพระราชทานที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระราชทานให้แก่วัดซางตาครูสเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2312 หรือเมื่อ 230 กว่าปีที่แล้ว ประวัติของบ้านจากคำบอกเล่าของเจ้าของบ้านคนปัจจุบัน อดีตครูใหญ่โรงเรียนอนุบาลซานตาครูส แต่เดิมเป็นบ้านไม้ที่ซื้อมาจากที่อื่น ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเป็นของผู้ใดมาก่อน แล้วนำมาปลูกสร้างบนที่ดินของมิสซังโรมันคาทอลิก ปัจจุบันบ้านวินด์เซอร์อยู่ระหว่างการปรับปรุงซ่อมแซม ซึ่งจะเปิดให้บริการเป็นร้านอาหารและร้านกาแฟ โดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ภายในต้นปีหน้า ท่านสามารถติดตามข่าวสารบ้านวินด์เซอร์ได้ที่เพจ Facebook บ้านวินด์เซอร์ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ